คุณปริญญาต่อสวัสดีครับคุณปริญญาครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
ผมอยากถามว่าเกี่ยวกับไฟแนนซ์ ผมไปออกรถไอ้เครื่องมือการเกษตรนะครับ
ครับ
แล้วผมส่งเป็นรายเดือนเดือนละ 2,000 แล้วส่งเป็นรายปี 130,000 แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ขาดส่งอะไรนะครับตอนนี้มันจะถึงงวดช่วงมีนานี่ ผมอยากถามว่าถ้าผมส่งเป็นราย ที่เป็นรายปีเพราะว่ามันถึงงวดปุ๊บ ประมาณกี่เดือนครับถึงว่า จะยึดหรืออะไรถ้าเขายึดนี่ ถ้าเราไปบอกคืนเขานี่ผมจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเปล่า
อ้าวถ้าเกิดเขาจะยึดเขาจะยึดยังไงเชิญฮะ
คุณปริญญาครับคุณปริญญาครับตรงนี้แยกก่อนนะครับ
ครับ
คุณปริญญาบอกว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องเกษตรใช่ไหมเครื่องมือทางด้านการเกษตรใช่ไหมครับเพราะงั้นตรงนี้ต้องเรียนนะครับว่ากฎหมายนะครับหรือประกาศสคบเนี่ยไม่ได้คุ้มครองเครื่องมือทางการเกษตรนะครับคุ้มครองเฉพาะรถยนต์กับจักรยานยนต์เท่านั้น นะครับและประกาศใหม่เนี่ยใช้เฉพาะรถยนต์และจักรยานยนต์ที่ใช้ที่ผู้ประกอบการให้กับผู้ที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับสมมุติว่าไปใช้รถเพื่อการ ธุรกิจตัวอื่นซึ่งกฎหมายนี้ไม่ควบคุมนะครับซึ่งตรงถามว่าอันนี้ต้องปรับไปสู่ในเรื่องของเช่าซื้อนะครับหลักกฎหมายเช่าซื้อทั่วไปนะครับหลักกฎหมายเช่าซื้อทั่วไปในการที่ไฟแนนซ์หรือว่าผู้ประกอบการจะบอกเลิกสัญญาได้ก็คือคุณต้องค้าง2งวดติดต่อกัน นะครับเจ้าของนะครับเขาก็มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้เช่นเดียวกันครับกฎหมายแพ่งก็บอกว่าคุณต้องการจะคืนเครื่องจักรเขาได้ไหมคืนได้ครับโดยการส่งมอบแต่คืนแล้วจะขาดทุนหรือไม่อันนั้นก็ต้องดูอีกทีหนึ่งสมมุติว่าคุณซื้อไอ้เครื่องจักรทางเกษตรไปนะครับราคา 100,000 บาทแต่ต่อมาเนี่ยคุณผ่อนไปสมมุติคุณผ่อนไป 50,000 บาท แล้วคุณไปคืนเขาเขาเอาไปขายได้เพียง10,000 บาทเขาก็ขาดทุนเขาอาจจะเรียกร้องจากคุณนะครับตรงนี้นะครับเพราะงั้นในข้อแนะนำของผมนะครับคุณปริญญาครับถ้าคุณจะคืนคุณก็ดูก่อนว่าเครื่องจักรของคุณเนี่ยมันขายแล้วเนี่ยต้องอันแรกเลยเช็คก่อนนะครับว่าทางไฟแนนซ์เนี่ยยอดปิดบัญชีเท่าไหร่ นะครับเช่นเขาบอกยอดปิดบัญชี 70,000 บาท แล้วเครื่องจักรของคุณเนี่ยขายได้ 70,000 บาทก็ไม่น่าจะขาดทุนนะครับแต่ถ้าเกิดบอกยอดปิดบัญชี 70,000 บาทนะครับนะฮะแต่เครื่องของคุณขายได้เพียง 20,000 บาทอันนี้ผมว่าคุณต้องโดนเขาเรียกร้องแน่นอนนะครับวิธีการง่ายๆนะครับนะครับ
ครับผม
เขียนนะครับครับด้วยความยินดีครับ
ถ้าจะสะดุดก็โทรหาเจ้าหนี้เนาะ
ครับแล้วก็คุยกันนะครับนะครับ
จะได้เข้าใจตรงกันเพื่อขอเขาอาจจะช้าไปหน่อยอาจจะมีตรงนั้นตรงนี้หน่อย
สมมติว่าถ้าไอ้สองงวดของเขานี่ของผมมันเป็นปี
ต้องไปดูสัญญาครับคุณปริยาครับว่าสัญญาถ้าคุณบอกว่าถ้าตอนทำสัญญาแต่ว่าปีละครั้งถ้างั้น2งวดต้อง2ปีครับต้องเรียนตรงนะครับ
ครับ อืม ครับ
นะฮะแต่ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครทำสัญญาเป็นปีนะครับอย่างมากก็3เดือนนะครับแต่ที่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับคุณปริยาต้องไปดูในสัญญาครับสัญญาเช่าซื้อว่าเขาระบุว่าชำระปีละครั้งหรือเปล่าอันนี้ต้องดูอีกทีนะครับ
อืม ครับ อ๋อ อ่าฮะอ่า
ถ้าสมมติงวดละปีหรือปีละงวดตรงนี้นะครับนั่นหมายความว่าคุณต้องค้าง2ปีนะครับเขาถึงจะบอกเลิกสัญญาได้
ครับ อืม
โดยหลักทั่วไปนะครับต้องหลักกฎหมายเป็นแบบนี้ครับผม
ครับเอา